สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้า วันนี้กินอะไร วันนี้ได้ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ แม่นโมทำเองพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียน น่ากินมาก เพิ่มเบาหวาน เพิ่มน้ำตาลพี่น้องค่ะ แล้วก็ได้ไก่อบซอส หมู แล้วก็ข้าวเหนียวกล่องเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้องค่ะ มาข้าวเหนียวทุเรียนด้วยกันนะคะ แซ่บ น้ำกะทิฉ่ำๆ เลยพี่น้องค่ะ ทำเองกินเองนักเลงพอ อร่อยมาก แซ่บเวอร์ แม่นโมมักน้ำกะทิฉ่ำๆ พี่น้อง แซ่บ มูนข้าวเหนียวแล้วก็เอาน้ำกะทิฉ่ำๆ น้ำกะทิก็คือน้ำใส่เนื้อทุเรียนพร้อม เอาเนื้อทุเรียนใส่พร้อม แล้วก็เอาพูทุเรียนมาเป็นท็อปปิ้งนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ได้ข้าวเหนียวทุเรียนยั่วๆ จ้าทุกคนค่ะ มากินนำกัน บ๊ายบายค่ะ ยั่วๆ นะคะทุกคน